สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ตามชื่อคลิปนะครับ เราจะมาขี่ม้ากัน
และเราก็จะโดดแบบยิมนาสติกด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ายิมนาสติกเป็นไง รอดูได้เลยครับ
ทุกคนอาจจะสงสัยกันว่ายิมนาสติกคืออะไร ยิมนาสติกต่างจากการกระโดดแบบอื่นยังไงนะครับ ก็คือ ยิมนาสติกก็จะมีแบบหลายๆเครื่องนะครับ ช่วยให้ม้า กะจังหวะได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้คนขี่ได้กะจังหวะ เวลากระโดดได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวจะได้รู้นะครับว่าการตั้งเครื่องเป็นยิมนาสติกเป็นยังไง ไปดูกัน นี่นะครับ ม้าที่ผมจะขี่ชื่อว่าคาร์เตอร์นะครับ
Oh yeah!
เป็นผู้ชายนะครับผม ม้ายังนอนเลยนะครับผม ช่วงนี้อากาศเย็น
ม้าตัวนี้ชื่อว่าเจเน็ตนะครับ
Oh yeah!
เราต้องมัดก่อน อันนี้เราโยงในข้อนะฮะ เตรียมในข้อ
และต่อไปนะครับ เราจะมาเตรียมม้ากัน
เดี๋ยวเราจะมาแปรงขนม้ากันก่อนนะ
สโนว์ก็ขี่ได้ต่างกัน
ที่เราต้องแปรงขนนะเพราะว่า ตอนกลางคืนม้าก็นอนเหมือนเราครับ เราก็เลยต้องทำความสะอาดก่อนที่จะ ขี่ฮะเพราะไม่งั้นก็ไม่สวยเปื้อน
Oh yeah!
ทุกคนอาจจะสงสัยกันนะครับว่า martingale มีไว้ทำอะไรครับ martingale มีไว้แบบช่วยให้ contact ม้าดีขึ้นนะครับ เวลาม้ายกหัวขึ้นนะครับ ถ้าเป็นมะเหียนปกติมะเหียนของเรา มันก็จะลอยขึ้นนะครับทำให้ contact ได้ยากขึ้น แต่ martingale มันจะ ล้างไว้นะครับ เวลาม้ายกหัว แล้วก็ยัง contact ได้ครับมะเหียนจะไม่ลอยตาม ตรงนี้เลยครับ ที่เอาไว้ใส่สายมะเหียน มะเหียนที่เราใส่นะครับผมก็คือมะเหียนสามหัวนะครับ ใช้สำหรับม้าที่มันเร็วๆนะครับผม ก็คือ จะคุมม้าได้ง่ายขึ้นครับ ยังไม่ได้ใช้แรงเยอะมาก แต่เราก็สามารถให้ปรับเป็นมะเหียนปกติได้นะครับ ก็คือห่วงกลาง เรียกว่าสนัฟโฟนะครับผม
Amazing!
เดี๋ยวเราจะมาติดอานกันนะครับ เราจะมาติดอานกันนะครับ อันนี้เป็นอานกระโดดนะครับผม ทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าอานอันนี้จะเป็นแบบเหลี่ยมนะครับผม เพราะว่าถ้าอานปกติมันจะเป็น โค้งๆหน่อยครับ แต่อันนี้มันเหลี่ยมครับ เพราะว่ามัน ออกแบบให้ผู้ขี่ขี่แบบยืนนะครับผม เป็นอานกระโดด แล้วก็ข้างหน้าจะต่ำๆนะครับ เพราะว่า เวลาเราขี่ jumping นี่เราต้อง jumping C ครับผมก็คือเป็นการกระโดดครับ แล้วก็จะมีอาน อันนี้เรียกว่าอาน jumping แล้วก็มีอาน all purpose แล้วก็มี dressage reining มีอีกเยอะแล้วครับผม
อันนี้เดี๋ยว เราจะมาใส่บูทนะคะ บูทช่วยให้เวลาม้าวิ่งขา มันจะมาชนกัน มันจะไม่เจ็บ Amazing! แล้วก็เวลา กระโดดครับ ขาถ้าเกิด ขามันมาชนกันหรือ ขาสองข้างนี้มันชนกันนะฮะ มันก็จะอาจจะเจ็บได้ฮะแล้วก็เลยต้องใส่กันไว้ครับ บูทเนี่ยต้องตีนตุ๊กแกอยู่ข้างนอกนะครับ ตรงที่มัน จับแล้วเจ็บนะฮะแข็งๆขาหลังก็เหมือนกันฮะ นี่ต้องอยู่ข้างนอก
A few minutes later.
ยิมนาสติกมีหลายแบบนะครับผม เดี๋ยวผมขอวอร์มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ายิมนาสติกที่เราตั้งนี่เป็นยังไงนะครับ
ไม่ขึ้นมาวะ
และนี่นะครับยิมนาสติกของเราภาพมา หลักๆมี oxer vertical แล้วก็ crossbar นะครับ มีทั้งหมด 6 เครื่องเลย
สำหรับการคุมจังหวะนะครับ ก็คือ ตั้งแต่ crossbar มา vertical นะครับ ต้องคุมให้ได้7 stride นะครับ แล้วก็ส่วน crossbar มา oxer ต้องคุมให้ได้5-6 stride นะครับ แต่สำหรับม้าผมตัวใหญ่นะครับผม จาก crossbar มา oxer ก็จะได้5 stride นะครับผม แต่สำหรับม้าปีกปูนนะครับผมมันเป็นม้าตัวเล็กนะครับผมจะได้6 stride นะครับ และนี่แหละครับ การกระโดดของเรานะครับผม
แต่เราพลาดไปเยอะมากหลายเทคมากเลยครับ กว่าจะผ่าน
ลายนี้ไม่ง่ายนะครับเห็นดูเหมือนง่ายๆแต่ไม่ง่ายนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการกระโดดแบบยิมนาสติกนะครับผม ก็เป็นการให้ผู้ขี่กะสไตล์ของม้า ให้ผู้ขี่คุยกับม้าให้รู้เรื่อง แต่ไม่ใช่แบบคุยภาษาคนกับม้านะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราทุกช่องทางเลยนะครับ บ๊ายบาย
<laughs>